สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมเบนนะครับ เละ มุมเดิมอีกแล้ว ที่ที่คุ้นเคย สวัสดีครับวันนี้ผม เบนนะครับ Bx Nz หรือว่าน้องเบน S พุน นะครับก็วันนี้ก็จะมาขี่รถกลับบ้านครับ เฮ้ยไม่ได้กลับบ้านอีกเดี๋ยวจะเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็ขี่กลับจากโรงเรียนเนาะ โอ้โหไม่ได้ทำคลิปนานเลย11 เดือนเกือบปีนึงอ่ะไม่ได้ขี่ ไม่ใช่ไม่ได้ขี่หรอกไม่ได้ลง ฟูลอายเขาขอโทษด้วยครับขอโทษ FC ทุกคนนะครับที่รอคอยเนาะ นี่ก็อยู่โรงเรียนผมนะครับเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็ขี่ มาตอนแรกก็ไม่จะไม่ขี่หรอกครับเพราะว่า ขี้เกียจครับก็เพิ่งจะกลับมาขี่เมื่อไม่นานนี้นะเพราะว่าเพิ่งได้รถมาเนาะ อันนี้ก็ ตอนนี้กี่โมงวะ บ่าย 3:30นะครับ ตอนนี้จะถึงร้านรถก็น่าจะประมาณ4 โมงโดยประมาณนะ วันนี้จะเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ กับกรองน้ำมันเครื่องด้วยเพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเลย นี่ก็ชุดนักเรียนเลยนะครับทุกคน ใส่ชุดนักเรียนเลยเพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> โอ้ยร้อน ร้อนมากนะทุกคนทั้งขาทั้ง ความร้อนของรถโอ้ แดดแรงมากนะบ่าย 3 โมง โรงเรียนผมเลิกบ่าย 3เนาะ ออกได้บ่าย 3ยังไงมันก็ต้อง S1000นะครับทุกคน ก็ก่อนหน้านี้ก็ใครที่ติดตามในเฟซอยู่ผมก็ ไปขี่ V4 นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ทางเนาะ ขาย S1000 ไปซื้อ V4 ผมว่ามันไม่ใช่ทางผม ก็เลย มาเอา S1000 ปี 23ดีกว่าโหทั้งหล่อทั้งเท่ สุดในรุ่นแล้ว ตัวใหม่ด้วย มีวิงพร้อม รถก็เท่โอ้โห เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รถก็ติดโรงเรียนเนาะ ติดทุกโรงเรียนแล้วครับเพราะโรงเรียนเขาเลิก โอ้ยร้อน ที่จริงก็ได้รถมาก็อยากทำคลิปเลยนะ แต่ว่าผมไปรอดอเนาะแล้วก็หาสายไม้ไม่เจอ ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะ ต้องขอโทษจริงๆครับ ถ้าอยากดูคลิปเรื่อยๆก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ อาจจะลงบ่อยเนาะช่วงนี้เพราะว่า หนึ่งเลยคือใกล้จบม.6 แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะรีบลงคลิปนะเผื่อทุกคนอยากดูอย่างเงี้ยเก็บไว้เป็นความทรงจำครั้งหนึ่ง เคยได้ขี่S1000มาโรงเรียนอะไรเงี้ย มันจะเป็น อะไรที่ดีนะ ครั้งหนึ่งเราเคยได้พยายามนะทุกคน เพื่อที่จะซื้อมันมาอะไรเงี้ย เราได้ขี่รถที่ทุกคนเป็นใฝ่ฝันนะครับ ในตอนที่ผมไม่มีเนาะผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่อยากดูคลิปที่ขี่มาโรงเรียน แต่ว่าก็หาได้ยากนะเพราะว่า คนที่ขี่บิ๊กไบค์ก็น้อยมาก และอย่างผมเองก็เป็นคนที่ขี่S1000เนาะ มันก็เลยแบบ ว่ะรีบทำดีกว่าเนาะเพราะว่า มันมีคนอยากมีคนดูอะไรประมาณเนี้ย ช่วงนี้ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนะไม่สบายเนาะ เจ็บคอเป็นไข้ <coughs> โอ้ยร้อนร้อนครับ สำหรับเวทพันในการขี่มาโรงเรียนนะครับก็ ถามว่าตอบโจทย์ไหม มันก็ขี่ได้นะครับ ถ้ามีตังซื้อนะ <laughs> ใครที่กำลัง พยายามก็สู้ๆนะครับทุกคน สักวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จครับ ผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าวันหนึ่งผมจะมีขี่ แต่ว่าวันนี้ทำได้แล้วนะครับเราต้องพยายามเต็มที่ ทุกคนต้องพยายามนะครับ อยู่เฉยๆมันไม่มาห้าหรอก อยู่เฉยๆตังค์มันไม่มาเนาะทุกคน โอ้โห อยากเลี้ยวแบบนี้ก็เลี้ยวโอเอ็นเถอะ สำหรับ S1000 ปี 20กับปี 23ผมดูแล้วค่อนข้างการขี่ค่อนข้าง ต่างนะ หนึ่งเลยคือ ช่วงล้อที่ยาวขึ้น shifter ที่เขาบอกว่ามันดีขึ้น แล้วก็มีระบบ cruise control มีระบบอุ่นมือนะครับ ทุกคนจะสงสัยว่า cruise control คือไหนเนี่ยครับคือ cruise control อันนี้ cruise control มันคือเนี่ยเวลาเราขี่อยู่อย่างเงี้ย เราอยากล็อกความเร็วใช่ไหมที่เนี่ยทุกคนดู ความเร็วที่80เนาะ75อ่ะ75เรากดล็อกเราปล่อยมือเรา ไม่ต้องให้มันบิดเองอย่างเงี้ย ดูดิผมไม่ได้ทำอะไรนะดูมือ นะเห็นปะ เราปล่อยได้เลย มันดีต่อการออกทริปนะทุกคน ผมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่ชอบออกทริปนะครับ ใครที่อยากให้ทำคลิปแนวไหนก็บอกมาได้นะครับทุกคน คอนเทนต์แนวไหนที่ทุกคนอยากได้ก็ บอกผมได้เลยผมพร้อมที่จะทำให้นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก็ช่วยๆกันนะช่วยๆกันคิดว่าอยากให้ลองคลิปอะไรเนาะ บอกได้เลยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเบนซ์จัดให้ บางทีทุกคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับผม ผมอายุ19นะครับดับเรียนปีหนึ่ง ตอนแรกเรียนปวชมาไม่ชอบนะครับเรียนปีหนึ่งไม่ชอบเลยออกนะครับมาเรียนม.4 ใหม่ ผมอัดคลิปวันอังคาร ทุกคนก็น่าจะได้ดูคลิป วันพุธเลย ผมน่าจะลง วันอังคารเลยแหละเพราะว่า ตัดก็ตัดไม่น่าจะนานนะครับตัดแป๊บเดียว ผมอยากทำคลิปนี้บ่อยๆนะครับแล้วก็ ลงเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันจะได้เป็นหลายๆคลิปเนาะ วันนี้ผมอาจจะลงคลิปขี่รถอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ผมจะอัดขี่รถทุกวันเลยจนกว่าจะจบพอตอนเย็นปุ๊บกลับบ้านแล้วก็อาจจะทำคลิปอย่างอื่นแล้วลงก่อน ขี่รถไปโรงเรียนสักวันหนึ่ง2 วันแล้วก็ค่อยลงคลิปใหม่อย่างเงี้ยครับทุกคนพอเข้าใจไหมนั่นแหละประมาณนั้นมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะทุกคนบางที ลงคลิปขี่รถทุกวันผมก็กลัวทุกคนเบื่อเหมือนกัน ขาไป มันค่อนข้างติดนะทุกคน มันค่อนข้างติดมาก ผมเลยไม่ค่อยอยากอัดขาไปนะครับอยากอัดขากลับมากกว่าเพราะว่ามันต้องออกแต่เช้านะครับถ้าไม่อยากให้รถติดมันต้องแต่เช้า แล้วซึ่งถ้าเราออกแต่เช้ามันก็จะไม่มีอะไรทุกคนเข้าใจปะ มันก็แค่แบบ คลิปก็จะช้าถึงก็เร็วอย่างเงี้ย ถ้าผมออกตีห้า ตี 5:30ตี 5อย่างเงี้ย เพราะว่า เส้นที่ผมไปรถติดมากๆนะค่อนข้างที่จะติดนะ ติดแงกเลยอ่ะติดจนกระทั่งแบบว่า รถใหญ่ ค่อยๆกระเถิบอ่ะ แล้วซึ่งรถมอเตอร์ไซค์อย่างเราที่เป็นบิ๊กไบค์นะครับมันก็พอมุดได้ แต่ว่ามันไม่ใช่แนวนะครับ ไม่ใช่ทางของมันอะไรประมาณเนี้ย แล้วถ้ามันจะมีพวกหนึ่งแล้วจะขี่ไปทำไม ก็อยากขี่อ่ะทำไมอ่ะมีตังค์ซื้อให้ขี่อ่ะ หลายคนถามว่าแล้วผมจะทำอะไรกับรถคันนี้อีกไหม ทำแน่นอนครับ หนึ่งเลยคือท่อฟู นะ ท่อฟูเหมือนเดิมเลย เอามาต้องจัดท่อฟู คาร์บอนตรงชิ้นดำล้อ ปั๊มเบรกแค่นั้นเลยครับอาจจะทำแค่นี้ ปั๊มเบรกนี่คือไม่ใช่ปั๊มล่างนะครับปั๊มบน เอาแค่เนี่ยปั๊ม มือเบรกมือคลัตช์แค่นี้ใช่ เพราะว่าทำเยอะก็เปลืองตังค์นะครับอาจจะทำพวก อาจจะเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยน กรองอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จูนใช่ อาจจะนำไปจูนด้วยนะครับ อ้าวลืมบอก ร้านที่ผมกำลังไปนี่คือ ร้านอัปเกรดไบค์นะครับ ร้านเขาทำดีมาก รถผมก็วิ่งไป 4,000 โลแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย อาจจะถามว่าเนี่ยรถเพิ่งออกมาไม่ใช่หรอมันเป็นรถ demo มันเป็นรถทดลอง มันก็เลยอาจจะราคาถูกลงแต่ว่าตามการใช้งานของเขาอะครับ อีกอย่างเลยคือตดดีมาก V23 แดกน้ำมันสุดๆ ตรงไหนวะผมลืมแล้ว นี่ ถึงแล้วนะครับทุกคน เอาเกตไป ร้านพี่เขาทำรถแข่งด้วยเนาะ โอเคครับถ้าจะชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเพราะว่า ถ้ากดเยอะก็จะทำเยอะทำบ่อยนะขอบคุณมากครับไปเจอกันครับบ๊ายบาย